สีทอง แต่ตาในตู้ตั๋วม่วง บ้านนี้ผู้หญิงเปลี่ยนหลอดไฟครับก่อนจะไปเริ่มกันครับนี่เรามีกล้วยเบรกแตกครับใครที่ชอบดูคลิปของกีกี้พวกนี้ดูไปกินกล้วยเบรกแตกไปเพลินนักแรสั่งซื้อกันได้ครับหนึ่งร้อยกรัมหกสิบบาทครับสั่งมาได้เลยที่ซุปเปอร์สตาร์กีกี้พวกนี้ส่วนค่าส่งเราออกเองนะน้องอะออกเองก็กลับมาเห็นหน้าค่าตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเพราะว่าพี่มากรุงเทพไงอันนี้ก่อนจะกลับพิษณุโลกวันหนึ่งก็เห็นน้องๆหลายคนบอกว่าคิดถึงก็เลยแบบให้เห็นหน้ากันหน่อยให้ใจเกเรกันสักนิดครับเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าในที่สุด ยานของอำนาจโบรอสก็มาจนได้แล้วใจช่วยกันตีกันเลยทั้งเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ยานโบรอสตีกันไปแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนว่าเขาเพิ่งจบเกรริวกันซุปกันได้ไม่แน่ใจว่ากิวอะไรนะครับพี่ก็ตีไปแล้วล่ะเรามาดูก่อนว่าอันดับโจมตีเหรออัดกันไปขนาดไหนเนี่ยชิตินสุรเชษฐ์อย่างตึงอย่างแข็งอย่างโหดอย่างอันตรายส่วนพี่เอ็มของเราเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดของซาบะมี วี พี เอ็ม อันดับแปดด้วยนะครับไม่ธรรมดาจริงส่วนพี่นั้นไม่เล่นกับเขาแล้วฮะเราเป็นสายฟรีนะอยู่ชิวๆสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็มีกิจกรรมนี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อวาน ปลุกตื่นพลังประชารัฐฮะ ปลุกตื่นพลังประชาชนครับมีของแจกเยอะแยะมากมายของที่ทุกคนเล็งอยู่น่าจะเป็นของทองนะตั๋วแดงสิบใบรวมไปถึงพี่หวังอันนี้ครับตั๋วม่วงพอพี่กดรับเรียบร้อยทำให้ตั๋วม่วงพี่มียี่สิบเอ็ดใบวันนี้เราจะมาสุ่มกันว่าพี่จะได้ตัวดีๆจากตั๋วม่วงอีกหรือไม่อาจจะดีกว่า Phoenix Man ssr+ บวกอีกก็ได้นะอาฮิอาฮิเราจบที่เลเวลหกสิบครับกับอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี ส่วนอันดับในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้พี่อยู่ในอันดับที่หกสิบสามของเซิร์ฟเวอร์พลังลบอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับก็เลเวลน้อยกว่าคนอื่นเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า เลเวลนะนั่นก็คือทำให้เราเนี่ยมี quest อะไรต่างๆในอัพช้ากว่าคนอื่นพลังเราเลยได้แค่ เจ็ดแสน ถ้าเลเวลเท่ากันน้องลองคิดดูดิว่าพลังจะเท่าไหร่พี่ว่าแสนบวกบวกอาจจะขึ้น top สิบเลยก็เป็นได้ <laughs> ไม่อยากจะเอาจริงครับการเล่นแบบนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าสายฟรีเดี๋ยวนี้ เริ่มไปยากแล้วนะครับเพราะสายฟรีเนี่ยเลเวลจะไม่ทันพวกสายสามสิบเก้าบาทห่างกัน สี่ถึงห้า เลเวลนี่ห่างกันเยอะนะก็จะทำให้เนี่ยเขาพลังไปไวอ่ะเวลาเรา พี วี พี เราก็จะไม่สนุกด้วยนึกออกไหมสู้ยากเหลือเกินนะครับมาดูทีมพี่กันก่อนทีมพี่ล่าสุดตอนนี้ยังเป็นอัพเมดูสานำแล้วก็หน้าตาดังเดิมเลยเดี๋ยวเนี่ยจะเฮาฟินิกแมนเร็วๆนี้แล้วนะครับเพราะว่าตั๋วดำอ่ะเราปิด job เรียบร้อยเมื่อวานเป็นวันสุดท้ายของตั๋วดำก็พี่ก็เก็บเรียบแล้วตั๋วดำตอนนี้ เรามีอยู่แปดสิบเจ็ดใบในตัวน้องมีเท่าไหร่คอมเมนต์มานะคอมเมนต์มาเสร็จแล้วก็อย่าลืมกล้วยเบรกแตกตากีกี้ครับกินกันด้วยนะฮะหกสิบบาทสั่งกันมาได้เลยทักเฟซส่วนตัวมาได้หรือว่าโทรมาได้ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่งนะฮะแวะขายของนิดนึง <laughs> ตัวอาวุธยังไม่ได้ซื้อ เหลือเวลาอีกแปดวันต้องจัดตัวอาวุธว่ะแต่เราต้องเอาหินเราเนี่ย เราอยากจะเอาหินปีศาจมาอัดแล้วเนี่ย โอ้โหเนี่ยต้องการอีก สามพัน เพชรครับซื้อหินปีศาจสองอันอยู่ไหนวะ เนี่ยยังไม่ซื้อเลยอีก สามพัน ประมาณ สามพันสามร้อย เพชร สามพันห้าร้อย เออเอาหินปีศาจอีกสองอันเนี่ยเราจะสามารถทำฟินิกแมน เอส เอส อาร์ หมวกได้ครับนะฮะแต่นั้นเอาไว้เรื่องของอนาคตวันนี้เรามาลุ้นกับตั๋ว ม่วงกันก่อนนะตั๋วม่วงใช้เป็นอะไรดีตัวที่เพิ่ม rate ขอตัวแรงๆโหดๆแข็งๆตึงๆอันตรายอันตรายหน่อย อยากได้เนี่ยโกเคสึ เอาโกเคสึน่าจะแรงสุดในนี้ครับที่เท่าที่มีอยู่นะเพราะโกเคสึเนี่ยไม่ต้องพึ่งแบบว่าชุบชีวิตตัวไก่แจ้นะฮะมันสามารถทำให้แถวเดียวกันอึดได้ที่ เพิ่มแล้วกันในตู้นี้จัดไปดิถึงแม้เราไม่มีตัวเราก็จัดแล้วน้องชายโกเคสึมอและกิกกี้ก็สุ่มตู้นี้ไปแค่สามใบเท่านั้นครับเรามาสุ่มกันเลยทีละใบเท่านั้นนะเพื่อความลุ้นเพื่อความสนุกสนานหวังว่ากิกกี้ผู้นี้จะไม่เกลือนะน้องชายนานๆมาทำคลิปสักทีนึงก็อย่าลืม Super Chat มาให้กำลังใจกันด้วยแล้วกดติดตามกันกดไลค์รัวๆโลแรกนะครับใบแรกของตัวม่วงออกมาเป็นสีฟ้าหลังช่าง ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว โอ้แคปสันเท ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วน้องชาย เกลือจัด เกลือเละเทะไปใบที่สองของตั๋วม่วงกันเลยดิ นะยังเล่นอยู่นะมีคนคอมเมนต์บอกว่าห้าห้ายังเล่นไหมยังเล่นห้าเก้าเก้าก็เล่นขอบคุณค่ะนี่ครับมีแฟนที่ดีว่าที่ภรรยาที่ดีครับแฟนไลฟ์เกมอยู่ก็เอาน้ำมาให้ปกติเนี่ยใครเห็นพี่ไลฟ์สดนะหรือว่าทำคลิปเนี่ยก็จะมีคอแห้งมีกลืนน้ำลายหน่อยตอนนี้มีน้ำมากิน มีมีว่าที่ภรรยาที่ดี ทำคะแนนหน่อยครับเรา อย่าลืมสนับสนุนเราด้วยครับเพราะว่าด้วยนี่กล้วยเบรกแตกหกสิบบาทต่อถุงหนึ่งร้อยกรัม หรือเปล่าเนี่ย หนึ่งร้อยกรัมแหละเออหกสิบบาทครับสั่งได้น้องชาย เอาไปกินตอนที่ดูพี่เกลือสุ่มเกลือแบบนี้บางคนบอกพี่กี้ไหนนัดทำคลิปวันนี้เนี่ยว่าจะสุ่มตัวเกลือหน่อยผมนอนไม่หลับเลยอยากเห็นพี่เกลือจัด <laughs> แต่น้องจะเห็นพี่ได้ เอส เอส อาร์ สีทองอลังชางในตู้ตั๋วม่วงเข้ามานะ โอ้โห ตู้ตั๋วม่วงไม่จำเป็นต้องออกใบม่วงไหมฉันเป็นผลงานชิ้นเอกที่ไม่เคยมีมาก่อนร่วงอชูราเอ้าโจซี นึกว่าด้วงอะ คำพูดเมื่อกี้มันด้วงชัดๆเลยฮะเหลืออีกสิบแปดใบของตั๋วม่วง ขอออกดีๆได้ไหมขอแบบไม่เกลือเละเทะ มันต้องมีอะไรดีๆออกแล้วถึงแม้ว่า ไอ ดี นี้เราจะมีลูกแก้วของฟินิกแมนออกมาแล้วนะฮะในตู้ตั๋วม่วงแต่พี่ว่ามันต้องมีอะไรได้อีกมูเมงไรเดอร์ไม่เอาไม่ถือว่าได้ เหลือจะเชื่อ ใบที่เท่าไหร่วะเนี่ยเหลืออีกสิบหกใบ มันต้องออกบ้างอะถ้าคือใครยี่สิบเอ็ดใบเนี่ยไม่ออกถือว่าดวงแย่มากแล้วน้องๆน่าจะสุ่มกันไปแล้วนะครับกิจกรรมตั๋วม่วงเนี่ยบอกมาหน่อยว่าเกลือไหมแล้วก็ได้ตัวอะไรกันบ้างพี่สีฟ้ารัวๆเลยวะ ฮามาคิวรี่ เริ่มเกลือเละเทะแล้ววะ เอาไงดีวะเนี่ยฮามาคิวรี่ อันนี้มีของที่กินเองไหมอ่ะนี่ มีเหรอ หรือว่าให้เขาหมดสีฟ้าอีกเยอะ สีฟ้าอีกแล้วเลยนี่เมื่อเกลือแบบนี้มันก็ต้อง กล้วยเบรกแตกครับอุดหนุนกันได้ฮะเนี่ยกล้วยเบรกแตกชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้หวานๆเค็มๆมันๆกำลังดีนะเวลาดูคลิปไปเนี่ยกินไปแล้วมันจะเพลิน อืม ลืมความเกลือ เพราะความเค็มมีอยู่แล้วในเกมวันพั้นแมน The Strongest ต่อไปเลยสมม่วง ได้ไปแล้ว จัดไปได้แบบบั้มๆหนักคือลือออกมาแบบนี้สีทองกลางทาง ออกมาเป็นสี เกลือเละเทะ เค็มกำลังดี หวานมันฮะ หวานมันเพลินๆกับการดูคลิป หกสิบบาทต่อถุงสั่งได้ จะมะอ่อยอุกกาบาตมันเกิดเป็นประกายสีม่วง สีม่วงอะไรสีฟ้า เฮียโรเกโรลายจุด อยากจะเศร้าอ่ะ ไม่น่าเลย ใช้สูตรกดข้ามอ่ะ แจงท็อปไทเกอร์ ชักเกลือแล้ว ตอนนี้เราสุ่มไปเก้าใบแล้วนะครับต่อไปใบที่สิบนะ ใบที่สิบของตู้ตั๋วเมืองใส่ละมะขอชาร์จพลังและกระโดดต่อยอุกกาบาตหน่อยมันต้องออกไหมใบที่สิบ ออกมาเถอะโอ้โห โคตรเซ็งอะไอเด็ดแมน ครึ่งทางแล้วนะ นี่อุตส่าห์ดองตั๋วม่วงมายี่สิบตั๋วมันยังเกลืออยู่วะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยใส่ธรรมะ พอละเก็บไว้ให้น้องๆสั่งบ้างนะ ทักมาที่ Facebook ส่วนตัวได้นะใครจะซื้อมาคุยกัน อยากจะรั่วโอ้โห นี่อุตส่าห์อัดคลิปจากที่กรุงเทพเนี่ยมาให้น้องเห็นความเกลือ อุตส่าห์หายไปหลายวันจากการทำคลิปใส่ตมะต่อยอุกกาบาตจนเกิดเป็นประกายแสงสีฟ้าอล่างจาง โอ้ย สายฟรีอะเห็นใจสายฟรีหน่อยเจม เนี่ยจะหนีไปเล่นสายเติมเขาอย่างเงี้ย ให้เกลือจังเลยอะ ออกมาครับต่อยกว่าบายที่ออกเป็นประกายแสงสีม่วง ได้เป็นตัวอะไรอะแกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงอย่าบอกนะอีไออังอังอังโตไตโมไตสุกิโดเรมอน ตัวที่ห้าล้านแปดแสนมาสู่ในไอเดียของกีเก้โบเด มาแล้วไซตามะยังไม่หมดความหวังครับผอกระโดดต่อยอุกาบาตจนเกิดเป็นประกายแสงสีทอง แต่ตาในตู้ตัวม่วงตัวที่ได้คืออะไรน้องชาย เอา เสียงดัง เอา มาเพื่อ มันมีอยู่แล้วหินปีศาจเดี๋ยวเก็บเพชรอีกหน่อยนึงมันก็ได้แล้ว นี่อยากให้ใช้ฟินิกแมนก่อนการันตีขนาดนี้เหรออยากให้ได้ไวกว่ากำหนดเลยน้องชาย พี่อยากได้ตัวอื่นด้วย มาเพื่อ แต่ถือว่าไม่เกลือถือว่าได้ใช้แบบนี้เนี่ยฟินิกแมน เอส เอส อาร์ บวกแล้วได้เฉิดฉายก่อนนะมนุษย์น้องชายใครแสงสีทองมันออกไงน้องขออีกใบได้ปะล่ะยีกี้ไม่รู้จักพออยู่แล้วอะ ได้หินปีศาจ ไม้กบพาสมานี่มาบ่อยไหมวะ แฟนพี่ทำอาหารอยู่อะ ไซตามะขออีกทีนึงนะสีทองอล่างช่างจนออกมาสู่ไอดีของเกเก้ มังกรดินตัวตุ่นแท้ๆบอกเลยเป็นมังกรดิน หัวจะปวดอ่อนเพลียจะพูดห้าใบสุดท้ายของตัวม่วงแล้ว เรามาลุ้นกันว่ามันจะออกอะไร ขอสีทองอีกสักใบหนึ่งไหมมันจะได้คุ้มหน่อยนะคนดูคอมเมนต์หน่อยนะว่าตั้งแต่เปิดสีม่วงมาเนี่ยมันได้อะไรบ้างโอ้โห เอส อาร์ ออกมาเป็นอะไรอาหารมาแล้วยุง ตัวใหม่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นตัวใหม่ครับเพราะว่ามันตัวหายากพลังได้ขึ้นมา สองพันสี่ร้อย ถือว่าเป็นการปลดฟิกเกอร์ไม่เกลือตัวนี้ไม่เกลือยังโอเค แต่มันจะโอเคกว่านี้ถ้ามีสีทองอล่างช่างไม่ถึงตัวน้องชายมาแล้วไซตามะวันที่สิบหกของซับอ่ะอย่าให้เราเกลือนะต่อยไปไปไปโอ้ย เอส เอส อาร์ ตัวที่สอง เอส เอส อาร์ ออกมาเป็นอะไรเนี่ยออกมาเฮ้ยพวกแกก็จับคู่กับสาวกพิภพ เสียงดังไม่ได้คนดีใจเลยวัคซีน แมน โบปั้นครับกายปั้นด่วนนะตัวเนี้ยวัคซีนแมนโบที่แกงใน ที่แกงได้ จัดไปดิ ไม่เกลือน้องชายไม่เกลือคราวนี้ในวัคซีนแมนร่างสองตอนแรกนึกว่าร่างแรก น่าอึ้งไปเลยนึกว่าร่างแรกออกมาแล้วขออีกสักตัวแล้วปัดกิกี้วันนี้ดวงดีว่ะ ได้ฟีนิกซ์แมนก่อนกำหนดแถมได้วัคซีนแมนร่างสอง มาเฉิดฉายในดีอะกายบอกว่าโอ้มันแล้วเนี่ยปั้นมันจัดน้องชายมา ใครอยากโดนกระทืบบ้างเอกี้สายฟรีเฉิดฉายในเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับท้าดวลกับทุกสิ่งออกมา สีฟ้า ปิดท้าย ไม่ปิดท้ายดิแล้วเอาเอาเอาไปแลกตั๋วอีกที เราเปิดจังหวะเราจะได้ลูกแก้วโกแค่เสื้อ มาละไซตามะบอกขอปิดท้ายเนี่ยรถนี้ดีๆหน่อยขอกระโดดมีโหลดมีโหลดแบบนี้ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตแน่นอนพี่อยู่กรุงเทพตัวออกมาป้า ลิลลี่ เหลือจะเชื่อปิดตัวให้แบบนี้เราไปแลกของรางวัลสิครับ เรามีเยอะซะแล้วน้องสองอัน เอาตัวม่วงมาลุ้นต่ออันอื่นเราไม่สนอยู่แล้ว ขอลูกแก้วโกเคสึหรือว่าหินปีศาจอีกสักอันถ้าได้หินปีศาจอีกอันหนึ่งนะพี่เปลี่ยนร่างฟีนิกซ์แมนได้วันนี้เลยฮะฟีนิกซ์แมนเรือกายร่างหรือไม่ต่ออยู่กับอาจนเกิดเป็น โอ้โหดีแพดดีพร้อม come on bro ใบสุดท้ายของตั๋วม่วงมาลุ้นกันว่าจะออกตัวเดียวหรือไม่ใส่ตามะนะฮะขอกระโดดช้าปรังแล้วก็ต่อยปิดท้ายไปเลยครับ เรียบร้อย เกลือเละเทะในใบสุดท้ายแต่โชคดีเราได้วัคซีนแมนโบร่างสองมาเดี๋ยวพี่ไปปั้นแน่นอนแล้วก็ได้หินปีศาจมานั่นหมายความว่าอีกแป๊บเดียวมาทำไมเนี่ย อี ไอ อัง มาทำเพื่อนะประมาณแบบนี้แล้วกันนี่ตัวอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่โพนี่ไม่ใช่ม้าแต่มันคือลาครับแล้วพอลาแบบนี้มันก็คือลาไปก่อนบิดหมดปลอก